โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องที่เพื่อนๆนะครับ หลายคนมากแม้แต่เพื่อนผมเองนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เรื่องการทำ YouTube นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้หน้าจอของเรานะครับ อยู่กับอุปกรณ์อยู่2อย่างคือกล้อง GoPro กับมือถือ นะครับ หลายคนนะครับตอนนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าหลาย หลายแขนงกันแล้วกันนะฮะ เมื่อก่อนเราจะรู้จัก ยุคแรกๆก็จะเป็นพวก game caster ใช่ไหมครับ แล้วก็มาช่องทำอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะมี หลายๆอย่างนะครับ แม้แต่ตัวผมเองก็เคยแบบเป็น game caster แล้วก็ ตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับช่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็หลายคนนะครับถามว่าผมจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ที่ผมหยิบ GoPro มาเนี่ย เพราะว่าถ้าคุณจะทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีรูปตอนที่ขี่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ Action Cam ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ จริงๆมันประยุกต์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายกันละกัน นะครับ อ่ะ งั้นผมยกตัว GoPro ออกก่อนไหม มันไม่สำคัญเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญ ตอนนี้นะครับก็คือ มือถือโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะครับ เป็น Android ก็ได้ เป็น iPhone ก็ได้นะครับ ขอแค่ มันเป็นมือถือ <laughs> แล้วก็ลงโปรแกรมได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ การที่เราจะทำคลิป ขอเพียงคุณมีต้นทุนเท่านี้ครับ ซึ่งผมคิดว่ามือถือเนี่ยทุกคนน่าจะมี นะฮะ ส่วน GoPro ใครยังไม่มีก็ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ แม้แต่คุณจะอยากทำคอนเทนต์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์อื่นๆ สิ่งแรกสิ่งที่คุณควรจะต้องมีก็คือ คุณจะทำอะไร <laughs> เชื่อไหม อันนี้เป็นเรื่องที่ดูเหมือนง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องที่ยากที่สุด จริงๆ เพราะว่าพอลงลึกไปแล้วครับ แม้แต่อย่างสายมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย มันก็มี แตกยิบย่อยออกไปเยอะนะครับ เช่นคุณจะเป็นแนวให้ความรู้นะฮะ อย่างผมนะ ผมว่าผมเน้นไปที่รีวิวมากกว่านะครับ แต่แม้หลายๆคนก็จะบอกว่าผมให้ความรู้ แต่ เอาจริงๆอ่ะผมประสบการณ์แค่นี้มันให้ความรู้ใครไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าโอเคบางอย่างเรารู้เราก็มาแชร์ความเขาเรียกว่าอะไร มาแชร์สิ่งที่เรารู้มาอีกทีมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีแบบ สายขิงสายตลกสายอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือเราต้องสโคปให้ได้ก่อนว่าเรื่องที่เราจะทำคืออะไร อาหาร ดนตรี กีฬานู่นนี่นั่น เกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ลงมือทำไปเลย จริงๆ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบครับ ลงมือทำไปเลย หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็พูดอะไรแบบเนี้ย ลองดูครับ ลองดู ไม่ต้องอัพคลิปก็ได้ครับ ลองอัดคลิปแล้วก็ฟังเองดูก่อนก็ได้ ว่ามันใช่เราไหมนะครับ หรือบางคนก็ยังไม่รู้อีก พี่ผมก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าผมแม่งสายไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูตัวเองครับว่าดูช่องไหนบ่อยสุดนั่นแหละ <laughs> มันอาจจะเป็นแนวทางของเราก็ได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วเราชอบ อะไรแบบนั้นนะครับ หลังจากที่เรา ค้นหาตัวเองนะครับ แล้วก็เจอเรื่องที่จะทำแล้วนะครับ สิ่งต่อมาสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ไม่ต้องมีสคริปต์ก็ได้นะ อันนี้เรายังไม่ไปถึงขั้นจริงจังนะ เราเป็นแค่ beginner นะครับ คุณก็หยิบ โทรศัพท์ขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาปั๊บ ไปที่กล้องถ่ายรูป <laughs> แล้วก็ เซลฟี่ตัวเองก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ว่า เสร็จแล้วเราก็อัดไปว่าเราอยากจะพูดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ของผมก็คือขอให้เป็นโทรศัพท์ที่มันโหลดโปรแกรมตัดต่อ วิดีโอได้นะครับ แล้วก็มีกล้อง จบ อัดเสียงได้ ถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้จบ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงมือทำไปเลยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น EP เนี้ยมันเป็น EP แรกที่แบบผมอยากจะมาแชร์เทคนิคการทำ YouTube ก็แล้วกันนะครับ ว่าสอนเลย ถ้าเป็นที่อื่นมันก็คิดตังค์อะ <laughs> ผมยังคิดอยู่เลยแม่งน่าทำคอร์สคิดตังค์นะ เพราะว่า สิ่งที่ยากต่อมาก็คือเกี่ยวกับพวกโปรแกรมในการตัดต่อคลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแชร์ใน EP ถัดไป นะครับ EP นี้สิ่งที่จะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆลอง ค้นหาตัวเองดูก่อนครับว่าจริงๆแล้วเราแค่ชอบดูหรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้ชอบ พูดชอบถ่ายทอดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าตัวเองพูดเก่งหรือไม่เก่งนะครับ คลิปแรกยังไงมันก็จะติดๆขัดๆอยู่แล้วนะครับ ลองอัดดูครับ ลองพูดดู ลองฟังด้วยตัวเองดูว่าไอตัวเองที่ฟังเนี่ยโอเคไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ลองจดกันมาดู เพราะฉะนั้นใครบอกว่าอยากทำคลิป อยากทำคอนเทนต์ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีต้นทุน ผมคิดว่าถ้าคุณมีสิ่งนี้ ผมถือว่าคุณมีแล้วนะ ต้นทุนนะครับ แล้ว EP ถัดไป เราจะเริ่มลงลึกแล้วว่าหลังจากที่เราตัดคลิปมาได้แล้วเนี่ย เราจะตัดต่อยังไงเราจะลงคลิปยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น EP แรกสิ่งที่ สำคัญที่สุดที่อยากจะสรุปในคลิปนี้นะครับก็คือ คุณลองเขียนใส่กระดาษดูก็ได้ครับถ้าคุณยังไม่กล้าที่จะอัดเสียงตัวเองนะครับ ลองแค่ นั้นดูก่อนนะครับแล้วก็ หรือถ้าใครพร้อมแล้วจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับและ EP ถัดไปนะครับผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม ตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะครับฟรีๆในมือถือนะครับไม่ต้องมีต้นทุนอะไรก็ได้ครับ อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตโหลดโปรแกรมแค่นั้น <laughs> นะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าของฟรีมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่ นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับตอนแรกเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนอะไรกับมันมากมายนะครับยิ่งใช้ทุนน้อยเท่าไหร่ยิ่งเจ็บน้อยเท่านั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิป การทำคอนเทนต์ YouTube EP แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและคลิปหน้านะครับ ถือว่าเป็นการบ้านกันแล้วกันนะครับหลังจากวันนี้ที่คนไป หาตัวตนนะครับ อัดคลิปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาลองตัดต่อไปพร้อมๆกันพร้อม แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาลองตัดต่อไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ